สวัสดีครับ ผมมิกจากมิกฟาร์มยา Channel นะฮะ ก็วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ทั่วโลกของการรับมือโควิดกันหน่อยนะฮะ จากเพจ Trader อะไร Trade Rider นะ at Forex นะฮะ จีนกำลังต้องการการตรวจเชื้อไวรัสโควิดที่รวดเร็วนะฮะ และเข้าถึงได้มากขึ้นในความพยายามล่าสุดของนโยบายที่จะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับเชื้อไวรัสนะฮะ ในขณะรัสเซียนะฮะและเยอรมันนะฮะมียอดผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันสูงขึ้นนะฮะ หลังจากผ่านพ้นหลักไมล์ที่ไม่น่าจดจำนะฮะจากจำนวนการติดเชื้อสะสม 5 ล้านคนนะฮะนับตั้งแต่การเกิด การระบาดมานะฮะ สเปนกำลังเตรียมแจกจ่ายวัคซีนเข็มกระตุ้นจากไฟเซอร์และโมเดอร์นาให้กับประชาชนที่เคยฉีดวัคซีนจากจอห์นสันจอห์นสันแล้วนะฮะ องค์การยาแห่งสหภาพยุโรปหรือ EMA ออกมากล่าวไว้เมื่อต้นสัปดาห์ว่า จากการทบทวนข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนโมเดอร์นาได้ข้อสรุปว่า อาจมีการใช้วัคซีนดังกล่าวกระตุ้นให้กับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะฮะ หลังจากรับวัคซีนเข็ม 2เป็นเวลา 6 เดือนนะฮะ อันนี้ยูเครนนะฮะยูเครนออกมากระตุ้นให้ประชาชนเร่งเข้ามาฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นนะฮะ หลังยอดผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตขยับสูงขึ้นกว่า 20%จากสัปดาห์ก่อนนะฮะขณะที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะเผยคำแนะนำการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เฉพาะนะฮะผู้ที่มีอายุเกิน 65 ปี ต่อไปมานิวยอร์กนะฮะอเมริกาสหภาพตำรวจของนครนิวยอร์กยื่นฟ้องร้องต่อคำสั่งการฉีดวัคซีนของบิลเดอบาซิโอนะฮะนายกเทศมนตรีที่ประกาศไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนว่าให้ลูกจ้างในหน่วยงานท้องถิ่นแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนหรือเลือกหยุดงานแบบไม่ได้รับค่าจ้างนะฮะ ต่อไปเกาหลีใต้นะฮะอนุมัติการใช้งานฉุกเฉินให้กับวัคซีนของโมเดอร์นาที่ถูกผลิตโดยซัมซุงไบโอโลจิกนะฮะบริษัทยายักษ์ใหญ่ของ ประเทศนะฮะในขณะที่สิงคโปร์นะฮะอนุญาตให้นักเดินทางจากออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์นะฮะที่ผ่านการฉีดวัคซีนไม่ต้องเข้ารับการกักตัวนะฮะตั้งแต่8พฤศจิกายนนะ สหภาพแอฟริกานะฮะ เผยความตั้งใจที่จะสั่งซื้อวัคซีนป้องกันโควิดจากโมเดอร์นาเพิ่มเติมอีก 110 ล้านโดสนะฮะซึ่งผ่านการเจรจาร่วมกับทำเนียบขาวนะฮะโดยทางบริษัทจะเลื่อนการส่งมอบวัคซีนบางส่วนให้กับสหรัฐนะฮะเพื่อมาสนับสนุนแอฟริกาแทนนะฮะ BioNTech นะฮะเซ็นสัญญาร่วมกับรัฐบาลของรวันดานะฮะและสถาบัน Institut Pasteur de Dakar ในเซเนกัลนะฮะเพื่อจัดตั้งฐานการผลิต mRNA แห่งแรกในแอฟริกานะฮะ ด้วยมีข้อกำหนดการเริ่มต้นโครงการดังกล่าวช่วงกลางปีหน้านะฮะโอ้ คณะ อะไรครับ ครับได้ ครับผมน้ำเกลือขวดใหญ่เลยไหม
ไม่ค่ะ
เอาขวดเล็ก
ที่
ขวดไหนสีฟ้าเหรอฮะ แป๊บนึงนะ ตอนนี้เดี๋ยวอ๋อสีฟ้าเหลืออยู่
อันเล็กเท่าไหร่คะ
ซื้อแต่ขวดนี้เลย อันนี้50 อันนี้60
เอา
เลือกได้ เอานี้เนาะ จุกเอาแบบไหน
เท่าไหร่คะ
มัน40เท่ากันหมดแต่อันนี้เป็นแบบซิลิโคนน่าจะใช้ดีกว่า แบบไหนแบบไหน อันนี้เนาะ แล้วก็ใส่ลิงใช่ไหม
โอ้ยเอาแบบซิลิโคนดีกว่า
ครับผม ใส่ลิงจะใช้ประมาณนี้กัน
ค่ะน้อง
ใช้ได้ใช้ประมาณ 10-20 ได้หมด
มียาแก้ มีทิชชู่ของเด็กไหมคะ
มี
ค่ะเอาทิชชู่
ตัวเล็กคนใหญ่
ขวดเท่าไหร่
มันมี30กว่าบาทอยู่ ขวดเล็ก35ขวดใหญ่55ทั้งหมด150 บาทครับ เคยใช้เคยล้างจมูกอยู่เนาะ โอเค ครับผม ครับผม
มีพี่คะมีสติกเกอร์
หัวหอม
เท่าไหร่
แป๊บนึง
150
100 เดียวครับ
เท่าไหร่
100 เดียวครับ อันนี้จะเป็นสูตรต้านไวรัสด้วย หัวหอม ได้ครับ ต่อกันเลยนะครับ โทษที คณะผู้เชี่ยวชาญนะฮะ ต่างให้การสนับสนุนนะท่วมท้นในการแนะนำให้องค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือ FDA นะฮะ อนุมัตินะฮะวัคซีนของไฟเซอร์นะฮะสำหรับเด็กอายุ 5-11 ปีนะฮะโดยชี้ถึงประโยชน์ที่จะได้รับเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นนะฮะ ท่ามกลางโควิดที่ยังคงยืดเยื้อตลาดหุ้นทั่วโลกครับปรับตัวสูงขึ้นนะฮะเมื่อวานนี้หลังการรายงานผลประกอบการในทิศทางบวกของบริษัทต่างๆทำให้นักลงทุนไปให้ความสนใจกับทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงนะฮะ ในขณะที่ทองคำร่วงลง 1% นะฮะ ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในสหรัฐขยับสูงขึ้นกว่าที่คาดไว้ในเดือนตุลานะฮะจากความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อในระดับสูงที่ถูกชดเชยโดยความคาดหวังที่สูงขึ้นในตลาดแรงงานนะฮะซึ่งกำลังบ่งชี้ถึงการเติบโตของเศรษฐกิจหลังผ่านช่วงเวลาอันผันผวนในไตรมาสที่ 3 นะฮะ จากผลการสำรวจล่าสุดของรอยเตอร์นะฮะ ระบุว่าเศรษฐกิจที่พึ่งพาการค้ากับไต้หวันนะฮะถูกคาด หมายว่าจะมีการขยายตัวในอัตราที่ลดลงนะฮะเนื่องจากการระบาดของโควิด ในพื้นที่เมื่อไตรมาสที่ 3 นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ